สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa และในวันนี้ครับผมก็มี deck มาขายเช่นเคย และวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ Selene นะฮะ ซึ่ง Selene เนี่ยวันนี้เรานำมาเล่นกับพ่อตา Galactus นั่นเอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลย ใบแรกทุกคนคงแปลกใจกับ Yellow Jacket นะฮะเพราะว่าศูนย์ power ไม่ใช่ศูนย์ power ศูนย์ energy ฮะสอง power กับความสามารถเปิดตัวครับทำให้การ์ดอื่นๆในพื้นที่ของคุณที่นี่เนี่ยลบหนึ่ง power ครับถามว่า Yellow Jacket ดียังไงครับพี่ Yellow Jacket เนี่ยจะดีในกรณีที่เราสามารถเล่นเป็น Thehood หรือ Selene ไว้แล้วนะครับ ในพื้นที่เดียวกัน turn ห้าเราอยากเล่น Annihilus ครับ เราก็เล่น Yellow Jacket ไปก่อน พอลบ power ให้ Thehood กับ Selene เสร็จเนี่ย แล้ว Annihilus จะส่งไปนั่นเองครับทำให้เรามี power สองฟรีๆนะ แล้วก็ลบ power ได้อีกสองนั่นเอง ถือว่าเป็นการที่น่าสนใจมากครับ ที่นำมาเล่นกับ Annihilus ใบนี้นะ ต่อมาครับก็เป็น Thehood ครับ deck โยนของคงขาดเขาไปไม่ได้ครับ เพราะว่าดีมากนะหนึ่งจี้ลบสาม power ครับ เปิดตัวเพิ่ม Demon เลย Demon เนี่ยจะเป็นหนึ่งจี้หก power ก็แรงเช่นกัน Selene ครับผมหนึ่งจี้ลบหนึ่ง power ครับ เปิดตัวทำให้การ์ดนี่ที่มี power ต่ำสุดเนี่ยของทั้งสองฝ่ายเนี่ยลบสาม power ซึ่ง deck นี้ก็จะมี Thehood เนาะที่ลบได้ครับเป็นกอบบินที่ลบได้แล้วก็ Hobgoblin อีกครับที่ลบได้นะครับจะมีสามใบนี้เลย ต่อมาก็เป็นน้องเจฟครับ drop สองที่ยืดหยุ่นที่สุดในจักรวาลก็คือย้ายการ์ดได้หนึ่งครั้งนะแล้วก็ลงที่ไหนก็ได้ฮะ ไปไหนก็ได้แหละเอาจริงเข้า Professor X ได้เข้าอาสมแห่งเวทก็ได้ครับ ต่อมาก็เป็นลาวาน่าเรนเซียครับสองจี้สาม power กับความสามารถต่อเนื่องครับการ์ดที่มี power เนี่ยหนึ่งหน่วยหรือน้อยกว่าเนี่ยลดหนึ่งจี้ deck นี้ก็จะมีสองกอบบินนะครับที่ได้ผลจากลาวาน่านั่นเอง ต่อมากันที่กอบบินกันเลยครับสามจี้ลบสาม power ครับความสามารถเปิดตัวครับสลับฝั่งแค่นั้นเลย ต่อมาก็เป็นเวฟครับสามจี้ห้า power ครับเปิดตัวนะการ์ดที่ใช้จี้จะสูงสุดแค่สี่ครับจนกว่าจะจบ turn หน้านะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่จะเท่าเดิมครับแล้วก็ห้า หกเนี่ยจะเหลือสี่จี้ใส่มาเพื่อเล่นให้ Galactus ไวขึ้นนั่นเองเซอร์ไพรส์เขาได้ดีครับ ต่อมาก็เป็น Miss Marvel ครับสี่จี้ห้า power ครับต่อเนื่องครับหากพื้นที่ติดกันเนี่ยมีการ์ดใช้จี้เนี่ยเริ่มต้นต่างกันจะได้บวกห้า power ครับก็จะเล่นตรงกลางนะ Miss Marvel แล้วก็บวกห้าซ้ายบวกห้าขวาพยายามอย่าเล่น power ซ้ำกันเอ้ยไม่ใช่ power คอซ้ำกันครับผมแรงมากครับสี่ power เขาสี่จี้เท่านั้นได้ถึงสิบห้า power เลยทีเดียว ต่อมาก็เป็น Sentry ครับสี่จี้สิบ power ครับลงทางขวาไม่ได้แล้วก็เปิดตัวเพิ่ม The Void ลบสิบทางขวานะก็ในเมื่อเป็น deck Annihilus deck ลบอยู่แล้วโยนของอยู่แล้วนะครับเข้าไปไม่ได้เช่นกัน ต่อมาก็เป็น Hobgoblin ครับห้าจี้ลบแปด power ครับเปิดตัวสลับฝั่งเช่นเดียวกับ Green Goblin นะก็หน้าที่เดียวกันนะลงไปถมแล้วก็ลบ power อีกฝั่งนั่นเอง ใบต่อมาก็เป็น Annihilus ครับผมห้า energy เจ็ด power เปิดตัวย้ายการ์ดที่มี power สูงหรือต่ำกว่าไปฝั่งนู้นนะถ้าย้ายไม่ได้ก็ทำลายซะเลยนะฮะก็นับว่าเป็น win condition ที่ดีมากๆใบหนึ่งเลยครับ และใบสุดท้ายก็คงเป็น Galactus นี่เองครับผมหกจี้ห้า power ครับความสามารถเปิดตัวครับหากคุณกำลังชนะในพื้นที่นี้และการนี้เป็นการ์ดเดียวที่นี่เนี่ยก็ทำลายพื้นที่อื่นของหมด ไปเลย จะเล่น Galactus ได้ดีถ้าเราเล่นเป็น wave turn สาม turn สี่เล่น Galactus เซอร์ไพรส์เขาไปเลยครับ หรือว่าจะเป็นการที่เราเล่นเป็น Thehood Selene ไว้แล้วหรือไม่ก็โยนกอบบินไปแล้วแล้วก็ Annihilus เนี่ย ขว้างไปถมบอร์ดอีกฝ่ายนะเขาจะมีการ์ดเต็มแล้วเราก็จะโล่งเราก็เล่น Galactus เพื่อชนะตรงกันได้อย่างง่ายดายเลยครับผม และก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay deck นี้กันนะรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผมเปิดมา turn แรกนะฮะเปิดมาเป็น Stark Tower เราไม่ชอบเพราะเราไม่ได้โยนของโยนไปเขาได้บวก เพราะฉะนั้นเราผ่าน เกมนี้มี wave ขึ้นมานะถ้า Galactus มาไวก็จะดีมากครับ จะได้ Galactus turn ที่สี่ได้เนาะ turn สองเราก็มีของเล่นก็ผ่านฮะ ปกตินี่อยากต้องการเดี๋ยวฮู Selene เจฟลาวาน่าอะไรก็ได้เลยนะในเรื่องแรก ไม่มาสักใบ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แล้วไม่ต้องมาก็ได้ turn ที่สามเราเล่นเป็น Green Goblin ได้ครับ Hell's Kitchen จั่วหนึ่งใบได้ออกมาเป็น The Hood แต่เราคงไม่ได้เล่นแล้วมั้ง เราคงต้องเล่น Green Goblin ไปเลยครับ ไปทางขวาเลย turn ที่สี่เล่นอะไรดีนี่แหละคือที่เราอยากรู้ เขาเล่นมาเป็นนิโกะฮะ และบาซินเนสเตอร์ฮะ อือหือ น่าสนใจเหมือนกันนะที่จะเล่นมิส Marvel ที่บาร์ ดีไหม อืม หรือเราจะเล่นเป็น Selene ที่บาร์ แล้ว Annihilus turn หน้าฮะ น่าสนใจไหม ผมว่าน่าสนใจ Selene ที่บาร์ เราต้อง wave ปะ เอา wave ไหมเราไม่ wave ดีกว่าเล่นแค่นี้พอ Selene จะ ยิงมาที่ Hobgoblin อยู่แล้วเนาะ เอา Selene บาร์ไปเลย turn หน้า Annihilus ยิง Selene ทิ้งได้ฮะ เพราะว่าเขาเล่นมาที่บาร์เหมือนกันนะอันนี้ อย่างน้อยเนี่ยเราลบ power เขาไปใบหนึ่งแหละไม่รู้ใบไหนอะแต่ลบลบเยอะๆเลยอะ เป็นมิส Marvel ที่เจ็ด power เลยครับสี่ใบตึงๆ โอ้โห โอเค หรือเราจะเล่นเป็น Hobgoblin ก่อน ยังไงดี Hobgoblin ก่อนก็ได้ฮะไม่รีบตรงกลางเราแพ้อยู่แล้ว ถ้ามาแบบนี้นะ โลแน่นะและเอา Hobgoblin ไป นี่ลบยี่สิบฮะดันขวาเรียบร้อยแม่ ถ้า Galactus มานี่เราสบายเลยครับ เสียดายนะพ่อตาไม่มา ทางขวาเราชนะแล้ว เพราะฉะนั้นเรา ทิ้ง sentry ไม่ได้เนาะ เล่น sentry ไม่ได้ ไม่งั้น The Void ทำเราแพ้ครับ อืม เรามีแค่ play เดียวคือ Yellow Jacket กับ Annihilus ครับ
คู่ต่อสู้สนับ
เฮ้ย Snap ซะด้วย เราไม่มี play เดียวดิ เรามี Thehood Yellow Jacket แล้วก็ Annihilus ครับ นี่ พูดซ้ำ เราจะมีการ์ดบนมืออยู่สี่ใบ เขา snap มาแปลว่าเขาน่าจะมี Mystique ที่ก๊อปโรแนนเนาะ เราสี่ใบ Mystique เขาจะเท่าไหร่แปด เรามีลบสาม บวกลบหนึ่งเป็นลบสี่ เราก็แรงอยู่นะ ใช่ไหมเขาลบสี่เราได้เก้า เรานำเขาอยู่ เท่าไหร่ลบสี่ สี่เก้าสิบสาม ผมว่าเราชนะได้ครับ เฮ้ย แต่เขามีมิส Marvel บวกยี่สิบ อ่า เราจะแพ้ก็เพราะมิส Marvel นี่แหละ นะครับไปดูได้นะ อันนี้ มันๆฮะ อย่า ไม่ต้องคิดมาก เป็น Mystique ที่ลบสิบสองจาก Selene ผมลืมคิดไปเลยว่า Selene เรายิงเขาไปนี่หว่า เท่าไหร่เอ่ย ลบสี่อยู่เลย คอสโมฮะ เราติดคอสโมนะ แต่ยังไง ติดคอสโมก็ไม่หวั่นไง ชนะมาได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันต่อกับเกมนี้ครับผม เปิดมาด้วยฮาร่านะ ใครแพ้ถูกทำลาย ก็เราก็จะไม่โยนของไปที่ฮาร่านั่นเอง เขา Thehood ที่ตรงกลาง แปลว่าเขาอยากจะ โยน Thehood มาใช่ไหม ไม่เล่นที่ฮาร่า คอสสูงสุดเขาเป็นชางชีฮะ อันนี้อันตรายพอสมควร กับ sentry ของเรา เขาได้อะไรลงไปอะ Hobgoblin ปะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจ แต่อาจจะใช่นะ ผม wave ไปเลย wave ไปเลย แล้ว turn นี้เรา Galactus เลย turn ห้าไม่ต้องอ่านเดวิลไม่ได้เล่น จัดไปครับพ่อตา ขอแบบบึ้มบึ้มบั้มบั้ม เขาน่าจะกลัว Galactus หรือเปล่า เลยคิดว่าสู้ไหนดี เราเปิดทีหลังด้วย อ้าวเขายังสู้ขวาอยู่ เป็นเดบรีครับ บ๊ายบาย Galactus เราไม่ได้เกิด โอ้โห เจอโดบีสวนครับ แบบนี้ โอเค หมดความหวังความฝันสลายเลยครับ
คู่ต่อสู้สนับ
สแนปซะด้วยท่านแน่ ผม อืม ยังไงดี งั้นเรา Selene กับฮอกกอบบินไหม แค่นี้พอครับ Selene ฮอกกอบบิน เราดูว่าเธอหน้าเนี่ยใครเปิดก่อน คนเปิดทีหลัง Annihilus มิลเลอร์ คนเปิดทีหลังจะได้เปรียบ มา แหมติดเดอร์บีมาคุมกำเนิดหน้านี้ เกือบสวยอะ Selene เขายิง น่ายิงกอบบินเขาเหมือนกันหรือเปล่า เขาอาจจะปล่อยกอบบินมากลางนะ จะปล่อยซ้ายก็ได้ปะ เพราะเราบินไปก่อน เราไม่เต็ม ถ้าเขาปล่อยซ้ายมาทางตอนซ้ายเราจะเต็ม อันนี้ใช่ ได้มาแค่หนึ่งใบครับ ยังไงสิ อ่า เป็นฮอกกอบบินเหมือนกัน และปรากฏว่าเราเปิดก่อนไง เราก็ไม่ได้จะรู้ว่าเขามี Annihilus หรือเปล่า แย่ละ เราทำอะไรได้บ้าง ทำไม่ได้เลยนอกจาก Annihilus อันนี้ช็อตวัดใจครับทุกคน วัดใจเลย ว่าเขามีไหม ถ้าเขามีเขาเล่นอยู่แล้ว เขาไม่คิดหรอก เป็นผมผมก็เล่นน่ะ มีไหม หรือเขาคอสโมดักกลาง ยังไงสิ ตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้น คิดนานอย่างนี้แปลว่าไม่มีครับผม ชนะมาได้ครับจี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาต่อครับผม กำลังสนุกเลยฮะ เปิดมาด้วย White Palace นะ เหมือนจะเป็น deck discard ครับ มีแดกคูล่า เขาได้อะไรไปได้ฮอปกอบบิน ถือว่าดีนะ เผื่อแดกคูล่ากินฮอปไป
เกิดใหม่
นอกจากเขาจะมีโมด็อก
ในร่างเดิม
อันนี้ก็ช่างมัน สตาร์คทาวเวอร์ครับผม บวกสองและเวฟกับ Galactus มาแล้วไง turn นี้เราผ่าน turn หน้ากรีนกอบบิน แล้วก็ตามด้วยเวฟ แล้วก็ตามด้วย Galactus แจมแจม เรากินขวาไปเลย เขาคงไม่อยากเล่นทางขวาอยู่แล้วนะ แล้วผมสแนป
โอ้
แล้วผมเวฟ
snap
Selene ไหม Selene ก็ไปโดนฮอกกอบบินเขา ไม่ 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 Selene ดีกว่า นี่แล้วผมเวฟไง ไปเขาแดคูล่าไง แล้วเรา Galactus ไง นี่เขาไม่ได้จะรู้ว่าเขาจะได้เจอกับอะไร เรียบร้อยครับ บึ้มบั้ม แล้ว turn หน้าเราก็มี Hobgoblin ไง แค่นี้พอ easy ครับเกมนี้ ถอยไหมพ่อหนุ่ม นี่ครับ ชนะครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
และมาอย่างต่อเนื่องครับ เปิดมาด้วยอาร์ไลออตเอาไม่ใช่นั่นชื่อเขา อาเน็กที่สี่ อ่า ดีไหมอ่ะ แต่เอาจริงเกมเนี่ยมือเราเล่นกับ Annihilus ดีมาก Thehood Sentry ผมผ่านก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เนโคชา อันนี้ดีฮะ เอาไปเลยน้องเจี๊ยบขวาแล้วกัน เขาเวซูเวียสครับหลัง turn ห้ายอมไม่ได้ อย่างนี้เรา Thehood ขวาปะ สี่ Sentry ห้า Annihilus หก Galactus ขวาได้ครับ ผมว่าแจ่มเพลงนี้ อ๋อ แล้วเป็น wave ครับผม เขามี Galactus หรือเปล่า น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเขาไม่มีผมเล่นเอง แต่ถ้าเขามี เรา Yellow Jacket กับ Annihilus turn หน้าได้ใช่ไหม อ่ะ ผมเล่นเองเลย เอาเป็นอากาธาฮะ
เจ้าคู่ควรหรือไม่
ก็โดน Galactus ไป เวฟให้แบบนี้ใครก็ชอบครับ ไปครับ Hobgoblin turn หน้าก็ Sentry ได้ครับ ชิวๆ เราเปิดก่อนอยู่แล้วครับแบบนี้ เรียกว่าเกมนี้พ่อตาเสก win wave เขาก็ช่วยเราด้วย เอาไปเลย เป็นลีช ดีไหม น่าจะดี เราเล่นได้แบบสบาย จริงๆเราจะเก็ตไม่ต้องเล่นก็ได้ แต่เล่นไปดีกว่า เผื่อเขามี Annihilus โยนกรอกกลับมา แต่อากาธาเขาไม่น่าใส่ปะ ไป เกมนี้น่าจะชนะได้ไม่ยาก เราเปิดก่อนไม่โดนอาร์ลอดตามชื่อเขาแน่นอน ไป เขาเล่นออกมาเป็น Devil Dinosaur เท่านั้นนะผม สู้ Power ไม่ไหวครับ จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาครับผมกับเกมนี้ เป็นแอสการ์ด ถ้าได้เป็นลาวาน่า turn สองจะดีมาก turn สี่เราได้โยน Hobgoblin ไปได้ บ้านป้าเม ไม่ได้ลาวาน่า turn สามเราต้อง green turn สี่เรา sentry ฮะ เพื่อจั่ว Super Flow แม่ เรา sentry ได้ แต่เราจะเสีย Super Flow turn หน้า ถามว่าดีไหม ได้ ผมยอม หรือ wave ไม่ไม่ดี sentry ดีกว่า อ่าเขาเปลี่ยนเป็น Limbo ให้พอดิบพอดี แปลว่าเขาเป็น deck High Evo ชีนอตอะไรแบบนี้ โอเค อย่างนี้สวยเลย เรา wave เลยน่าจะไม่ดีหรือเปล่า เอาเป็น Selene ดีกว่า แล้วก็โยนกอบบินให้เขา turn หน้าเล่น Hobgoblin ได้ครับ เกมนี้มีเจ็ด turn นะไม่ต้องรีบ turn ที่สิบตัดเลสเกาอ้าว ไม่ใช่อินทีนอสฮะ แต่ถือว่าโชคดีไหม ที่เราไม่เจอ deck mirror เจอ mirror ทีไรผมไม่อยากจะเล่น Annihilus สักที น่ากลัว เราโยนเลยได้ เราจะเกณฑ์ลบสองใบนี้แล้วโยนไปเลย อ่า เขาไม่ไหวครับผม จี จีฮะ
ชัยชนะ